สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ เหมือนเดิมอีกจักหนึ่งคลิปก่อนหลับก่อนนอนเนาะวันนี้ล็อคกิ๊กก็สิเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้ง9เซียนเนาะ ของ9เซียนแล้วก็สรุปเลขเด่นรวมเซียนของ9เซียนไปพร้อมกันกันลืมอีกเนาะ เมื่อวานนี้เว้าอีกก่อนล็อกกิ๊กก็ลืมลงค่ะ ลืมลงยังคิดว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วกลับพอหลังจากเลิกงานว่ากลับมาว่าสิมาลงคลิปให้ ว่าซั่น บัดมานั่งคิดไปคิดมามานึกได้จั่งใดบุว่าเป็นวันจันทร์โอ้ยล็อกกิ๊กต้องขออภัยอีกจักเทื่อหนึ่งในคลิปนี้แล้วกันเนาะ เด่นรวมเซียนของเก้าเซียนเนาะค่ะ จะมีของเลขล็อกกิ๊กมาดามคำนวณเลขมีที่มาชอเฉดชัย เลขลับนางฟ้าเซียนซุมซองสุวรรณเซียนจิระแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะค่ะในคลิปนี้คลิปเดียวกัน พร้อมกับลาวพัฒนาต่องวดที่เพิ่นให้มาเนาะกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทาง จากทุกๆเซียนเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของล็อกกิ๊กแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ที่ติดตามอยู่ตอนนี้อยู่ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็ณปัจจุบันที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะถือโอกาสในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณFC แฟนคลับจากอุตรดิตถ์เนาะ ที่ฝากค่าน้ำชากาแฟมาผ่านทางช่องมาดามสำหรับ ฮานอยเนาะค่ะล็อกกิ๊กอาจจะบ่ได้ลงในคลิปของล็อกกิ๊กเนาะล็อกกิ๊กก็สิลงแต่ลาวพัฒนาแล้วก็ รัฐบาลไทย ส่วนฮานอยก็เอาไปลงของทางช่องของมาดามกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่ ให้ค่าน้ำชากาแฟมา บ่รู้ว่าเพิ่นจะได้ยินบ่เนาะแต่ว่า กราบขอบพระคุณผ่านสื่อผ่านทางนี้แล้วกันเนาะค่ะ เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเหมือนเดิมเช่นเคย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเด่นรวมเซียนของเก้าเซียนเนาะค่ะสำหรับคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะเด่นที่2เข้าไปที่2เต็มๆเนาะกับตัวเลขแนวทาง รอบนี้มาบนเนาะค่ะกับเด่นรวมเซียน เด่นที่2เนาะ สำหรับ10งวดของเด่นรวมเซียนเนาะค่ะหลุดไป3ผ่านไป7งวดเนาะค่ะ เข้า7งวดผ่าน7งวดเนาะ งวดที่ เมื่อคืนนี้เข้าไปที่วิ่ง2วันที่25ก็เข้าไปที่ตัวรองเนาะวิ่งรองมาล่างเนาะ แล้วก็เข้าไปที่2กับ1ทั้งบนทั้งล่าง ของวันที่ 23 เนาะ แล้วก็รองเข้าไปที่เลขล่างเนาะ 4 อาจจะบ่ได้เน้นให้ว่าบนคือบนล่างคือล่างเนาะ แต่ว่าเด่นที่ 5 รองที่ 4 หลุดไป 3 งวดนะคะ สำหรับ 10 งวดที่ผ่านมา กับแนวทางเด่นรวมเซียน ของทั้ง 9 เซียนนะคะ เด่น สำหรับงวดนี้ไปต่อตามต่อกับวันพุธเนาะ กับแนวทาง เว้ายาวแหน่จักหน่อย เริ่มแรกของเด่นรวมเซียน พร้อมแล้วแคปหน้าจอจ้า บ่พลาดบ่ลืมกันแน่นอนค่ะ มื้อนี้ มาพร้อมๆ กันทั้ง 9 เซียนไปเลยกับเด่นรวมเซียน 9 เซียนเนาะ เลขเด่น เด่นที่ 6 ค่ะ งวดนี้ เด่นที่ 6 รองที่ 7 เลขจับคู่ชนกันงวดนี้มีแค่สองหางเนาะค่ะ มีแค่สองคู่ เพราะว่ามีหน่อย จับคู่ชนกันแค่สองคู่นะคะงวดนี้ แอดก็เลยติดเลขเบิ้ลให้เนาะ สำหรับเลขเด่นของเด่นที่ 6 กับ 7 ติดเบิ้ล 66 กับ 77 มาให้เลยเนาะค่ะ จับคู่ชนก็จะมี 69 กับ 73 เนาะ ที่จับคู่ชนกันสำหรับตัวเลขมันมาสองหางเนาะ งวดนี้ เด่นที่ 6 รองที่ 7 จับคู่ชนมี 69 73 69 กับ 73 แล้วก็ติดเบิ้ลให้ 66 กับ 77 ค่ะ งวดนี้ แคปหน้าจอ คันผู้ใดชอบผู้ใดมักกับตัวเลขแนวทางเด่นเก้าเซียน ไผสิไปต่อตามต่อ มาบนเนาะ งวดนี้เด่นมาบน มาเบิ่งรอบนี้ว่า เด่นที่ 6 สิมาบนบ่ค่ะ รองที่ 7 จะมาล่างไหม จะมาบนหรือล่างเนาะ ต่อของเลขมีที่มาค่ะ ของเลขมีที่มา เมื่อคืนนี้กอดคอกันมาเนาะ 0 กับ 2 ตัวเน้นตัวเจาะไม่ผ่าน สามตัวไม่ผ่านเนาะ แต่ว่าวิ่งรูดกอดคอกันมานะคะ สำหรับของเลขมีที่มา 10 งวดเข้าไปแล้วเจ็ดเนาะ หลุดไปสามค่ะ สำหรับของเลขมีที่มา ตัวเน้นตัวเจาะอาจจะยังไปบ่ถึงเนาะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูด นักวิ่งก็ยังถือว่าเดินดี เดินสะดวก หลุดไปสามงวดเนาะค่ะ งวดนี้เด่นที่ 5 กับ 7 ค่ะ สำหรับเลขวิ่งเด่นที่ 5 กับ 7 เด่นที่ 5 รองที่ 7 สองตัวสี่หาง มี 51 53 71 73 เน้นที่ 51 กับ 53 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหาง เบิ้ล 55 กับ 77 สามตัวสามหาง มี 751 753 775 เน้นที่ 753 ค่ะสำหรับเลขมีที่มาผู้ใดรักเดียวใจเดียว ยังเป็นหนึ่งในดวงใจของ FC แฟนคลับบ่อยู่บ่ก็แคปหน้าจอเด้อสำหรับของเลขมีที่มาไปต่อตามต่อกับงวดนี้ เด่นที่5สองตัวเน้นที่51กับ53สามตัวเน้นที่753ค่ะสำหรับเลขมีที่มา ไปต่อของมาดาม มาดามกะกอดคอกันมาค่ะเมื่อคืน ตัวเลขแนวทางที่ให้มาเนาะกอดคอกันมา0กับ2 2ตัว3ตัว ตัวเน้นตัวเจาะไม่ผ่านเนาะค่ะบ่ผ่าน ของมาดามเนาะค่ะ มาดามคำนวณไปต่องวดที่ผ่านมาของมาดามหลุดไปเนาะงวดนี้มาตามต่อตามติดว่าจะเข้าตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นบ่เนาะสำหรับวิ่งรูดเด่นที่5รองที่7เด่นที่5รองที่7สองตัวสี่หางมี45 47 05แล้วก็57ค่ะ เน้นที่45กับ05ตัวเน้นตัวเจาะเลข2ตัว2หาง เบิ้ล55กับ77สามตัวสามหางมี745 705 775เน้นที่745กับ705ค่ะ เลข3ตัวของมาดามคำนวณวิ่งรูดเด่นที่5สองตัวเน้นที่45กับ05สามตัวเน้นที่745 705ของมาดามคำนวณแคปหน้าจอใครจะไปต่อ ของเซียนจีระต่อเนาะค่ะเซียนจีระกับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนที่ผ่านมา เข้าไปที่วิ่งรูดเด่นที่2เนาะค่ะ เข้าไปที่2 2เข้าหลักหน่วยกับแนวทางของเซียนจิระสองตัวบ่ผ่านเนาะสามตัวไม่ผ่านไปต่อกับแนวทางใหม่ของวันที่30มื้ออื่นเนาะคะลาวพัฒนางวดนี้เด่นที่6รองที่7สองตัวสี่หาง70 60 73 63เน้นที่60 63แล้วก็73ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเซียนจิระติดเบิ้ลมี77กับ66สามตัวสามหางมี760 673แล้วก็776เน้นที่760กับ673ค่ะ เด่นที่6สองตัวเน้นที่60 63แล้วก็73สามตัวเน้นที่760กับ673ค่ะ ของเซียนจิระเซียนนอหนูข่อยหายไปไสเนาะนี่ลืมเขียน เซียนจิระ ต่อของเลขล็อกกิ๊กค่ะ ล็อกกิ๊กต้องขออภัยหลายๆเด้อที่ไม่เข้าสองตัว ตัวเน้นตัวเจาะไม่ผ่านเนาะ หลุดสามตัวไม่ผ่าน เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดนะคะ เด่นที่ 2 เข้าไปที่ 2 บ่รู้ว่า FC แฟนคลับได้รูด รูดคือรอดบ่ เห็นเพิ่นเม้นมาอยู่เนาะว่าเด่นที่ 2 มาแน่ ของล็อกกิ๊กก็ติดในหนึ่งในนั้นเนาะค่ะ ถือว่ายังผ่านเนาะค่ะ ถือว่ายังผ่าน ยังเดินดีกับตัวเลขแนวทางวิ่งรูดเนาะค่ะ สองตัวมาตัวของล็อกกิ๊กอะ งวดที่แล้วก็เข้าแต่ตัววิ่งเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูด รูด 7 งวดเมื่อคืนนี้ก็เข้าไปที่ 2 เนาะ มาเบิ่งงวดนี้สำหรับเลขแนวทางต่องวด เด่นที่ 7 รองที่ 6 ค่ะ งวดนี้ เด่นที่ 7 สองตัวสี่หางมี 68 78 69 79 เน้นที่ 78 กับ 79 ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหางเนาะค่ะ เบิ้ล 66 กับ 77 สามตัวสามหางมี 678 679 แล้วก็ 667 เน้นที่ 678 กับ 679 ค่ะ เลขสามตัวสองหาง เด่นที่ 7 ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นที่ 7 เนาะค่ะ งวดนี้ สองตัวเน้นที่ 78 กับ 79 สามตัวเน้นที่ 678 679 สำหรับเลขล็อกกิ๊ก ผู้ใดที่ไปต่อนำล็อกกิ๊กอีกจักงวดกะแคปหน้าจอ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ FC กลับคืนมาปังๆเนาะค่ะ ให้แนวทางปังๆ ขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่ยังติดตามแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทาง บ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ แทนเซียนๆพร้อมเนาะ แนวทางต่องวดของเลขลับนางฟ้า งวดนี้เข้าไปที่ 2 เนาะค่ะ วิ่ง 2 รูด 2 สองตัวบ่ผ่าน สามตัวบ่มาเนาะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปที่ 1 เนาะค่ะ วิ่ง 1 แล้วก็ 14 ตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวกลับเนาะค่ะ กับแนวทางของเลขลับนางฟ้างวดนี้ ตามต่อตามใหม่ตามติดกับแนวทางลาวพัฒนาเด่นที่ 0 รองที่ 7 ค่ะ ที่เพิ่นให้มางวดนี้ สองตัวสี่หางมี 73 74 03 04 เน้นที่ 03 กับ 04 ค่ะ เลขเบิ้ลมี 77 กับ 00 สามตัวสามหางมี 703 704 770 เน้นที่ 703 เลขลับนางฟ้า เด่นที่ 0 สองตัวเน้นที่ 03 กับ 04 สามตัวเน้นที่ 703 ค่ะ เลขลับนางฟ้ากับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเพิ่นเนาะ ต่อของ ช.ชัยชาญค่ะ ของ ช.ชัยชาญ ของ ช.ชัยชาญก็เข้าไปที่ 2 เนาะ งวดนี้ ของเซียนเซียนวิ่ง 2 กันมาชนกันเด่น มันเลยเด่นเลยเนาะค่ะ มาแนววิ่ง 2 สองตัวบ่ผ่าน สามตัวไม่ผ่านเนาะ ของ ช.เชษชัย เบิ่งงวดที่แล้วของเพิ่น งวดที่แล้วของเพิ่นหลุดเนาะค่ะ งวดเว้นงวดเนาะ หลุด ต่องวดของวันที่ 30 ของ ช.เชษชัยเนาะ กับลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 9 รองที่ 8 สองตัวสี่หางมี 18 19 28 29 เน้นที่ 19 กับ 29 ค่ะ เลขสองตัวสองหาง เบิ้ล 88 กับ 99 สามตัวสามหางมี 819 829 แล้วก็ 889 เน้นที่ 829 ค่ะ ของ ช.เชษชัย ผู้ใดจะไปต่อตามต่อแคปหน้าจอ เด่นที่ 9 เนาะค่ะ สองตัวเน้นที่ 19 กับ 29 สามตัวเน้นที่ 829 กับ ช.เชษชัย เซียนหนุ่ม งวดนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ 0 เนาะ วิ่ง 0 รูด 0 ได้ทั้งบนทั้งล่างแน่นอน สำหรับผู้ใดที่ตามต่อของเซียนหนุ่มเด่นที่ 0 เนาะค่ะ ของเพิ่น เด่นที่ 0 รูด 0 งวดที่ผ่านมา งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าไปเต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะ อาจจะเป็นตัวกลับเนาะค่ะ เป็นตัวกลับ เซียนหนุ่ม ไปที่วิ่ง 7 เข้า 75 ออก 57 เนาะ งวดที่ผ่านมาเด่นที่ 0 ไปทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเด้อ เซียนหนุ่มลาวพัฒนางวดนี้ให้มาเด่นที่ 5 กับ 6 ค่ะ เด่นทั้งสองตัว 5 กับ 6 สองตัวสี่หางมี 54 64 59 69 เน้นที่ 54 กับ 69 ค่ะ เบิ้ล 55 กับ 66 สามตัวสามหางมี 564 569 แล้วก็ 556 เน้นที่ 569 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเซียนหนุ่ม ตัวเน้นตัวเจาะ เด่นที่ 5 กับ 6 เนาะ ของเซียนหนุ่ม 5 กับ 6 แล้วก็สองตัวเน้นที่ 54 กับ 69 สามตัวเน้นที่ 569 ค่ะ ของเซียนหนุ่ม ไปต่อของเซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่มหลุด เมื่อคืนนี้หลุดเนาะค่ะ กับเซียนซุ่ม วิ่ง 1 กับ 3 ไม่ผ่านนะคะ หลุดไป ของเซียนซุ่มงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าสายวิ่งสายรูดเนาะ วิ่งรูดเดินดีตลอด เดินมา มาหลุดงวดนี้เนาะค่ะ ของเซียนซุ้มต่องวดค่ะ ต่องวดเด่นที่6กับ8งวดนี้เด่นที่6กับ8 2ตัว4หางมี16 26 81 82เน้นที่81กับ26เลขเบิ้ล66กับ88 3ตัว3หางมี681 826แล้วก็668เน้นที่681กับ826ค่ะ เลขวิ่ง เด่นที่6กับ8เนาะเป็นให้มาเด่นที่6กับ8วันนี้2ตัวเน้นที่81กับ26 3ตัวเน้นที่681กับ826ค่ะ ของเซียนซุ่ม ต่อของเซียน ซองสุวรรณเนาะ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณ รุดไปนะคะกับตัวเลขแนวทางบ่เข้าเนาะเด่นที่9รองที่1งวดที่ผ่านมา ให้17ออก07เนาะของเลขซองสุวรรณงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปที่กอดคอกันมา5กับ7 5กับ7ของสุวรรณมาตามต่อตามติดไปต่อกับแนวทาง วิ่งรูดเด่นที่4กับ6งวดนี้เพิ่นให้มาเด่นที่4กับ6 2ตัว4หางมี40 60 42แล้วก็62เน้นที่42กับ60ค่ะตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ล44กับ66 3ตัว3หางมี460 462แล้วก็446เน้นที่460ค่ะสำหรับเลข2 3ตัวของซองสุวรรณนะคะ เน้นหางเดียว2หางก็สิเน้นที่42กับ60เนาะเด่นที่4กับ6 2ตัวเน้นที่42กับ60สำหรับคลิปนี้นะคะล็อกกี้กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งเก้าเซียนอีกครั้งหนึ่งเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ FC แฟนคลับเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยขอให้เฮงๆมันๆปังๆดูแลรักษาสุขภาพ ขอให้โชคดีมีชัยกันในคลิปนี้พร้อมๆกันเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั้นแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ